छाया आसमां में देखो झूमता गगन ये है, छाया आसमां देखो झूमता गगन।
मुझे छू गया है झूमता गगन ये, संग मेरे झूम ले जहां।
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราช่องว่าง Channel วันนี้เรามาทำอะไรกันคะพี่แคน
ช่องว่าง Channel วันนี้นะครับเราจะมีคอนเทนต์ดีๆที่มานำเสนอนะครับนั่นก็คือคอนเทนต์ 20 Happy Day นะครับซึ่ง
ว้า ว
มันคืออะไรเหรอคะ
คอนเทนต์ 20 Happy Day เนี่ยเดี๋ยวเราจะแจกตังค์แล้วเราจะไปร้านสะดวกซื้อกันนะครับอ่ะ
ให้คนละเท่าไหร่ดีกว่า
แจกตังค์โห
ก่อนอื่นเดี๋ยว
ต้องแบงค์ใหญ่แล้วแหละ
เฮ้ยแบงค์เทาหรือเปล่านะ
พี่แจกตังค์ก่อนเลยแล้วกันนะ
ขั้นต่ำต้องสีแดงสีม่วง
ต้องแบบ
เอา
อ่ะเราจะแจกคนละ20 บาทนะครับ
โอ้ย จะไม่พอเหรอคะเนี่ย
น้ำตาจะไหลเยอะมากเลย
นี่ไงครับคอนเทนต์ของเรานั่นก็คือ 20 Happy Day นะครับก็คือเราจะแจกเงินให้น้องๆทุกคนเนี่ยคนละ20 บาทไปเข้าร้านสะดวกซื้อแล้วก็นำเงิน20 บาทเนี่ยไปซื้อของมากินกันหรือว่าของใช้อะไรก็ได้ที่เราอยากได้เรามาดูซิว่า20 บาทในร้านสะดวกซื้อเนี่ย มันจะได้อะไรมาบ้างโอเคไหม
มาแข่งกันดีกว่าว่าใครจะคุ้มกว่ากัน
เอ้ยได
นะมาสิ้
โอเคป่ะ เดี๋ยวพี่แจกเงินก่อนเลยแล้วกันนะ
โอ้โหเยอะมากประมาณแบบ300-400
นับกี่รอบก็เท่าเดิมค่ะ
โอเค20 บาทนะครับ20
ขอบคุณค่ะ
บาทพอไหมเนี่ย
พออยู่แหละหลอมหลอม
ดูจากหุ่ นแล้วน่าจะ2ใบมั้ย ไม่เป็นไรอ่ะหุ่นเดียวนะครับอ่ะเหลือตากล้องอีกคนหนึ่งนะครับ โอเคงั้น เราแจกเงินกันแล้วเดี๋ยวเราไปร้านสะดวกซื้อกันเลยดีกว่านะไปกันเลยเปล่า
ไปได
เราลืมอะไรก่อนหรือเปล่า
้
ลืมอะไรอ่ะ
ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงสถานการณ์โควิด -19 นะคะ เราจะต้องพกอุปกรณ์ป้องกันเสมอ นั่นก็คือแมสของเรา ใส่ก่อนเลยค่ะ
โอเคใส่เรียบร้อยแล้วงั้นพวกเราไปร้านสะดวกซื้อกันเลยดีกว่าดีไหม
ไปเลยค่ะ ไปค่ะ
อ่ะเดี๋ยวพวกเราไปร้านสะดวกซื้อกันไปกันครับไป เราก็มาถึงร้านสะดวกซื้อแล้วนะครับแต่เดี๋ยวเราจะพาน้องๆเนี่ยทั้ง 3-4 คนเนี่ยเข้าไปเลือกซื้อกันว่า20 บาทของเราเนี่ยจะได้อะไรบ้างนะครับอ่ะเราไปกันเลยดีกว่านะไป
ไปค่ะ
ตอนนี้นะครับเราก็ได้ซื้อของกันมาหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูกันดีกว่าว่าแต่ละคนเนี่ย 20 บาทเนี่ยเราซื้อของอะไรกันมาบ้าง ใครได้เยอะกว่ากัน มากลับกัน ครับตอนนี้นะครับเราก็กลับมากันแล้วนะครับ เราจะมาดูกันแล้วกันว่าแต่ละคนเนี่ยให้ตังค์ไป 20 บาทเนี่ยแต่ละคนเนี่ยเขาจะเลือกซื้อของกินอะไรที่บ่งบอกกับตัวเองแล้วกันนะ เรามาดูทีละคนกันเลยดีกว่าว่าจะคุ้มค่าแค่ไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คนแรกกันก่อนเลยนะครับ น้องแก้มนะครับอ่ะมีกี่อย่างเลย
มี3 อย่าง
มี 3 อย่าง กี่บาท
20 บาท
20 บาทพอดีเลยเหรอ โอ้โห ใช้เงินคุ้มค่ามากอ่ะเรามาดูทีละอย่างเลยดีกว่า มีประโยชน์หรือว่ามีอะไรยังไงอ่ะโชว์หน่อย
อันแรกขนมปังไส้เผือก
ทำไม
ข้าวเช้า
ทำไมต้องเผือก เป็นคนชอบเผือกหรือเปล่า
เป็นคนชอบเผือกค่ะนิดนึง
อ่ะ
ก็มีนมค่ะ กินกับขนมปัง แล้วก็มีเวเฟอร์ไส้ครีมรสช็อกโกแลต เอ้ยรสโกโก้ค่ะ
กินเล่น
อันนี้คือมื้อเดียวอิ่มใช่ไหม
สองมื้อ
สองมื้อใช่ไหมโอ้โหแต่กับจูนไม่น่าได้ อ่ะมาดูคนต่อไปเลยแล้วกันนะอ่ะคนต่อไปอ่ะน้องจูนนะครับ ได้อะไรมาบ้าง
นี่นะคะ
อุ้ย
นำเหนือมาก
ขนมเด็กอ้วน
ๆไอติมค่ะ แล้วก็มีขนม
เวเฟอร์
ที่สอดไส้ก็มีนมหนึ่งกล่องค่ะนมเปรี้ยว
ไม่จืดนมไม่จืดนะ
หนึ่งกล่องค่ะ
มี3อย่างเหมือนกันงบ
ใช่ค่ะ
งบเท่าไหร่เอ่ยทั้งหมด
20 บาทค่ะ
20 บาทโอ้โหดูดิเป๊ะมากเลยใช้เงินได้ถูกต้องมากเลยอ่ะต่อไปนะครับ เรามาดูที่น้องชาชาแล้วกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างมีกี่อย่างเอ่ย
มี3อย่าง
มี3อย่างมีอะไรบ้าง
มีขนมปัง
เน้นคุณภาพดีมากเลย
ใช่ มันก็ต้องมีลูกอมและช็อกโกแลตสักหน่อยแหละ
นี่กินได้หลายวันเลยลูกอม
ก็ได้ถ้าจะกินหลายวันก็คุ้มอยู่นะคะ แล้วก็มี
ปลาแผ่นแล้วกัน
ปลาแผ่นปลาแผ่น
เราไม่ได้สปอนเซอร์เดี๋ยวเบอร์ไว้ให้
ไม่ขอบอกชื่อนะคะ
แต่ถ้าอยากได้ชื่อนะ อยากได้ชื่อในผลิตภัณฑ์สินค้าครับติดต่อมาทางช่องเลยนะครับ ติดต่อที่ช่องได้เลย
วิ่งเลยนะคะวิ่งเลยนะคะ
ต่อมาเรามาดูของตากล้องกันก่อนเลยดีกว่า
มา
แล้ว
วสันยาหาเห็ดเลย โอ้ยตากล้องนะครับ ค่าเสียหายทั้งหมด 20 บาทเป๊ะๆเลยนะครับ ก็จะมี cookie and cream นะครับ แล้วก็เป็น
วอฟเฟิลเคลือบช็อกโกแลต
Snickers bar เนาะแล้วก็เป็นนมไม่จืดนะครับ
นมเปรี้ยว
นมเปรี้ยว
พามพามโอเคนะครับ3อย่างเหมือนกันแต่ละคน3อย่างหมดเลย
อ่ะ คนนี้ต้องดูสักหน่อยแหละ
ซื้อพิเศษแล้วแบบ
ใช่ค่ะไหนดูซิ
พิเศษแล้วคนนี้
กี่อย่างคะ
พี่ได้อะไรมาบ้างคะ
มี4อย่างครับ
ว้าว
มีเงินทอนด้วยเก็บไว้กินข้าวได้
โอ้ เก็บไว้ซื้ออะไรได้คะ
อันนี้เอาไว้อมเดิมนะครับ
ไม่ใช่
ค่าเสียหายทั้งหมดนะครับ18 บาทนะครับมีทอน2บาทนะครับก็จะมีเป็นเวเฟอร์นะครับรสส้มเราเน้น packaging ใหญ่ๆนะครับเราไม่เน้นคุณภาพแล้วก็ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเอาไว้เอาแบ่งครึ่งทานเช้าเย็นได้นะครับวันนี้ แล้วก็มีนมเปรี้ยวแล้วก็นี่ ถุงพลาสติกนะครับแต่เราไม่แนะนำให้ใช้นะครับถุงพลาสติกนะครับก็เอาไว้ใส่เสื้อผ้ามาเรียนเสื้อผ้าหนังสือมาเรียนได้นะครับ ก็มีแค่นี้ครับผมมีเงินอีก2 บาทเก็บไว้กินตอนเย็น สำหรับคอนเทนต์นะครับ Twenty Happyday นะครับทุกคนก็อาจจะสงสัยว่าทำไมถึงต้องเป็น20 บาทเข้าร้านสะดวกซื้อทุกวันนี้นะครับสมัยก่อนนะครับได้เงินมาโรงเรียนวันละแค่5 บาทนะครับเท่านี้แทบจะซื้อได้อยู่แล้วนะครับทุกวันนี้ โลกเปลี่ยนแปลงอนาคตเปลี่ยนแปลงนะครับการค้าขายการอะไรเงินก็เป็นปัจจัยหลักนะครับเป็นปัจจัย4เลยแล้วกันในชีวิตที่เราจำเป็นที่จะต้องใช้กันนะครับต่างคนก็ไม่เหมือนกันอีกนะครับต่างคนก็ต่าง การใช้ชีวิตแตกต่างกันการกินการอยู่อะไรแตกต่างกันนะครับเราจำเป็นถึงที่จะต้องมาทำคอนเทนต์นี้นะครับว่า20 บาทเนี่ย1คนเนี่ย เขาจะอยู่ได้ไหมในร้านสะดวกซื้อนะครับอย่างน้องๆ2คนเนี่ยเขาอาจจะอยู่ได้นะครับแต่สำหรับน้องจูนเนี่ยอาจจะต้องเพิ่มปริมาณ ล้อเล่นนะไม่บูลลี่นะโอเคอันนี้หยอกๆกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคอนเทนต์ของพวกเรานะครับก็ยังไงนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องว่าง Channel ไว้นะครับฝากถึงอาจารย์ประจำวิชานะครับขอเกรด A ครับผม โอเค
ขอความกรุณาด้วยนะคะ
ครับ สำหรับ Channel ช่องว่างนะครับแล้วก็คอนเทนต์ 20 Happy Day นะครับก็ขอจบการนำเสนอคอนเทนต์ดีๆเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้อยากให้พวกเราทำอะไรติดต่อมาได้นะครับ ขอสปอนเซอร์ด้วยโอเคไหมโอเคก็ยังไงฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครั
ขอบคุณค่ะ
บ
บ๊ายบาย